เออบ่
เอาเครื่องให้เพิ่นเนาะ
ทง ทงมีได้ มีเพิ่นบ่อยาก
ซอยเพิ่น
ได้ปลาโอ้แซ่บ
ปลาดุกเนาะ
เออ
ถุงเท่าไหร่จ้ะ
ห้าพันนี่ห้าพัน
ถุงห้าพัน
เออสองทงเจ็ดพันชอยห้ามได้ข้าวเก็บถูก
เออซอยซอยซอย
นี่นี่
อ่ะชิ้นเบอร์ค่อยอันนี้
เออ
เอาเอาชิ้นให้เพิ่นนี่
ค่อยนุ่งมีอันนั้นมีพอดีแหละเจ้า
เออ เออ ขอบใจ
เฮ้อเจ้าอาจารย์เอ้ย
เออเออเออขอบใจ
เฮ้ออาจารย์นะ
ดูแห้งด้วย
ได้
เออ
ถ้าได้ถ้าเฮ้ยมื้อหน้า
มีลายปั่นกันนุ่ง
ไปดีท่านผู้ชม
โอ้ขอบใจ
เพิ่น มาขายเครื่องให้
เออ
มาขาย
มันนี่กะขอบคุณมาก
เอาถูกอ่ะ
ขายผักขายหญ้า
เออว่า
ขายมะเขือ ขายหอย เดี๋ยวขนมให้เพิ่น
หายนี่เออ
ว่ากินกับข้าวขนมกัน กินข้าวแซ่บแต่ขนมนะ
มาร้านเนาะ เป็นไร
สวิงไง เข้ามาสวิงนี่ เพิ่นเอาสวิงมาให้ หายไปไหนอะจ๊ะ
หายเลยหายหอยนี่หอย
หายหอย
หอยเขาเก็บไม่ได้
เออ
หายชูบอล
จะซื้อบอลพร้อม
ซอยโอ้ เทพเด้อบอลได้คัน คันดับคันบางคันแคบ
อ่า แซ่บบ่
เออ ผักนอก
ข้างนอก
เออเรื่อง
ซื้อบอล
อืม ตำกับแม่แซ่บได้ อืมได้ปลาโอ้แซ่บ
ปลาดุกเนาะ
เออ
ถุงเท่าไหร่จ้ะ
ห้าพันนี่ห้าพัน
ถุงห้าพัน
เออสองทงเจ็ดพันชอยห้ามได้ข้าวเก็บถูก
เออซอยซอยซอย
นี่นี่ชอยหนึ่งคู่นี่นี่ค่ะนี่พันนี่
เฮ้ย หอยได้อยู่หอย
อ่าห้าชอยห้าละอ่ะ
เออ
นี่มาคือคอยนี่เออจอกเออคอยช่องพันนะเขาไม่ได้ข้าวเก็บเขาเออเข่า คอยยืมเข่าพ่อเข่าหนึ่งบาทนี่ พ่อจะก็เฮอเงิน แล้วเขาเก็บทุกอย่างลูกโอ้ย เขาเก็บกับอะไรจะเบิ้งชกนี่นี่ชกมันอาด
<laughs> สมงาน
ชงเก่าไม่ได้ชิ้นเก่าไม่ได้ เมียเจ้าเฮอคอยมึงไงคนนึงเก่า
อืม
เจ้าเฮอลูกพ่อคอยไม่ได้ไม่ได้ชิ้นนุ่ง
บ่
ไม่ได้ลูกน้อยไม่ได้ชิ้นนุ่งเจ้าเฮอมันแข็ง นี่เจ็บหมดเจ็บ ย่างในตีนนะ
บ้านเลยจ้ะ
บ้านชมูล
สมุนโอ้ยยามมาบ้านสมุนพุ่น
เออ บ้านชมูลคอยอยู่
เออ
คอยย่างตีนลูกก็ไปขายลูกใหม่ ย่างแต่บ้านชมูลฮอดชายแดนแต่ชายแดนฮอดชมูล
เพิ่นว่าเพิ่นเลาะขายเครื่อง
จะได้อยู่เฮือนก็อยู่เฮือนจะเห็นคอยย่าง
แต่ละมื้ อย่างเอาเพิ่นว่า
เห็นอยู่แต่หยาตลอด
เออแต่เราคอยย่างก็ไปขายไปขายผักน่ะอยู่ชื่อเข้าหาผักชื่อเข้า
อืม ลูกลูกทุกคน
ลูกอ่ะ ลูกเนี่ยได้ลูกอ่ะ มาได้ได้มั่งลูกมั่งชื่อเล่งชงลง
<laughs>
เออ จะหูห้าละ มาได้ก็ไปหาเงินไปหาขับกินข้าวก็นอนกินข้าวก็นอน
อืม
จะคอยนี่ทุกแม่แม่เฒ่าแล้วทุกเลี้ยงแต่น้อยมันเตียวยาวเตียวได้เมียก็ทุกเอลีคอยนี่ เฮ็ดคอยจอยนี่เขากินก็บ่ได้ หาเงินตลอดชื่อข่าวปอกมาเฮือนลาย ไปได้ทุกอ่ะ น่าไปลูกเลี้ยงแม่ เลี้ยงเลี้ยงลูกแต่น้อยแต่ในง่ายเลยเลี้ยง
อืมคอยเอาซอยแล้วนี่ของของเจ้าเอาอย่าบอก
ของคอยนี่
บัดนี้ของยานี่
เออของอย่างนี้
เออคอยซอยตัวนี้ครับอันนี้เด้อ
นี่ก็เมียเจ้าเอา
เจ้าเอาเนี่ยนี่จะชอยคอยนี่นะของผัก
เออ เออเออ
เก็บดูฮะ
อืมนะ
แม่ถกอ่ะ
เออกินกับสุบอนนะเชฟ
เออ อ่า
มาเอาเครื่องให้
เออบ่
เอาเครื่องให้เพิ่นเนาะ
ท งทงมีได้อีก มีเพิ่นบ่ยะ
ซอยเพิ่น สองอายะนะ เพิ่นให้ ให้เครื่อง <laughs>
อืมใช่
เอาเอาสิ้นเอาเครื่องนุ่งให้เพิ่น เจ้านุ่งเองได้บ่ เจ้านุ่งเองได้อยู่บ่มีมีให้เพิ่นเพิ่นเบิ่ง
ถ้าในมือเพิ่นหนุ่ม จะนุ่งเอง
คอยเฮอคอยเฮอ ลูกพ่อค่อย
เออเจ้าได้รู้เพิ่มพร้อม
มันไม่ได้ชิ้นนุ่งเออจะมัวคอยมัวจะมาเลยเฮอคอยมาเอาคอยมันได้ลูกน้อยล่ะ
เออ เออ
เออ
มันได้ลูกน้อย
ซ้ำเลยลุงน้อยมัน
นี่ลูกน้อยมันนี่
สี่คน
มันอยู่คอยมันได้ชิ้นนุ่งมันเอาอยู่คอยมันได้ชิ้นนุ่ง
เออ
คอยเช็ดล้างเลยคอยเช็ดฉับคอยจะได้
เออ
มันมันไม่ได้ชิ้น เดี๋ยวมันคอจะเฮอมันน่ะ
นี่เอาเอาเอาซอยอายะตัวนี้อันนี้ นี่ เอาให้เพิ่น เอาซอยเพิ่นนะ
เอามัน
นี่ เออนี่
โตเท่าเลยอันนี้
ที่ชุดบอนห้าพันเพิ่น อ่ามาคืออายะนี่
เอออยากเอา
เออเอาให้เพิ่น
เราก็ซื้อช่วยเพิ่นเนาะ แล้วก็เอาเครื่องนุ่งให้เพิ่น
ของอายะนี่เออ
อายะนี่นี่
เออ
ของมัน นี่ของคอย
เห็นตลอดอย่างย่าง
คอยย่างตลอดคอยย่างตีนคอย
เลาะทาง
ไม่ได้ข้าวเก็ดคอยคายอยู่คอยคอยย่างตีนคายคอยย่างตีน
เพิ่นว่า หาขายเครื่องแล้วก็ไปซื้อข้าวกินเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ชินูก็ได้
เฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้ผู้เดียวเนาะ
เออพอดีเอ็ดไห้เอ็ดพอดีเลย
เออ
คอยเอ็ดพอดีคอยทางพอดี ข้าวก็ไม่ได้ชับอ่ะ กวางปื้อให้คอยคอยเอ็ดอ่ะคอยปลูกมักชลีนี่
เออ
ปลูกมักเพชร
เพิ่นว่าเฮ็ดไร่ก็เฮ็ดไร่คนเดียวเพิ่นว่า
ด้วย ด้วยด้วย
บ่มีคนช่วย
ช่วงพวงตะแล แม่นแม่นอ่อนมันก็น้อยๆก็ชับนี่ชับนี่ชับนี่คอยปลูกนี่ชับนี่นี่
แม่น อืม
พวงตะแลฮะคอยปลูกอ่ะ ตัวพวงตัวพวงตะแลอ่ะ คอยย่างตลอดคอยไปขายไปขายลงมาเนี่ยหาลงมาอยู่ไปขายหาลงมาอยู่คอยไปขาย คอยย่างตลอดย่าง คอยฮอดเฮือนนะค่ำแต่แต่ตลาดเจอชายแดนนะย่างย่างตีน ขี่รถก็บ่มีเงินย่างตีน
อืม
อ่ะชิ้นเบอร์ค่อยอันนี้
เออขอบใจ
เอา
ค่อย
อ่ะ
เอาชิ้นให้เพิ่นนี่
ค่อยค่อยนุ่งมีอันนั้นมีพอดีแหละเธอเจ้า
เออเออขอบใจลูกเออเด้อขอบใจอ่ะ
เออเฮอเจ้าอาญาเอ้ย
อ่ะจ้ะ
เออเออเออขอบใจลูกเอ้ย
เฮออาญานะเพิ่น
ลูกแห้งลูกเอ้ย
ได้
เออ
ถ้าได้ถ้าเฮ้ยมื้อหน้า
ค่อยก็ได้เครื่องมีลายปั่นกันนุ่ง
เออเออ เออ
ส่งน้ำท่วมด้วยเฮอเฮอเข้าไปแหละ
โซน้ำทงก็คือเขาลาย
เป็นกระเป๋าเฮอเข้า
เออเออ ใจอยู่มาแห้งเด้อ อ่านใจดีกว่า ชาติก็เมื่อคืน
ท่านผู้ชมเพิ่นเล่าเรื่องชีวิตเพิ่น
เมื่อคืนจนเขาคอยเขาได้สิบปอกช่วยคอยนุ่ง
เพิ่นเล่าเรื่องชีวิตเพิ่น
นุ่งเขามันกิน เขาไม่ได้ข้าวกิน มันเอ็ดอ่ะ โอเค กรองเขาอ่ะ เขามีเรากรองเขาอ่ะ
เอา
เต็บตรงเลยกัน เต็บตรงกรองเขาอ่ะเรา
เพิ่นเล่าเรื่อง
จะห้องอ่ะ
ลูกชายเพิ่นสู่ฟังเนาะ
ฮะเขาติดเขาเขา
เออเต็บเขา
เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นนั้น
เออ
เขาไม่ได้เขา
คันบ่มีข้าวให้กินแหละ
พูดไม่ยังไม่ได้เขาใหญ่ใหญ่ปาก
ร้ายเนาะเตะเครื่องเตะของในเรือน เตะติบข้าวเพิ่นว่า
เอ้า อยู่คอย เออ
ว่าลูกก็เอ็ดผลึกเลยเนาะ แม่นบ่
เขาคอย
โอ
มันหาดหมดนี่หาดหมดนี่หาดหมดเราคอยไม่ใช่เข้า
้
โอ้
เฮ้ย มันกินมันไม่ได้เข้าจนมันมันตาอ่ะ
ติดเขาก็เบิด เต้ติดเขากะเออ
มันทิ่ม ทิ่มมันตาอี
ธรรม ธรรมดาโลกดอกหาเขากิน
เออลูกเอ็ดลูกหา
เออ
ธรรมดาโลกดอกหาเขากิน
โอ้
เธอ
ไป
โอ้เพิ่นเล่าเรื่องชีวิตเพิ่
เลี้ยงเธอเติบเนาะ
โอ้
น
เลี้ยงเธอ
คอยไป
ท่านผู้ชม
เติบ
เอาแล้วคอยไปลักแล้วเขาติดเขา ได้เขาเลยก็เท้าเท้าเนี่ยเฮอเขา
เออ
เจ้าก็ได้เจ้าก็ไม่ได้เอ้ยอ่ะ เดี๋ยวคอยคอเขาตรงบานคอยนุ่ง
เอา
เออ
คอยกิน ถึงทำนี้เขาไม่ได้กินเรื่องเขาคอยนอนช่อง
เพิ่นเลาะขายหอย
คอยนอนสู้คอยนอน
อืม
หอยสวิงมะเขือเพิ่นเลาะขาย
คอยไม่ได้กินยัง โอ้คอยโอ้ยทุกเลยดีคอย อ่ะ
ไปเด้อ
ทุกลาน
ได้ๆขอบใจเด้อ
เอา เออ
เธอกับพ่อเพอกับพ่อมันนะยาเอ้ย
นี่ยาเตะยานี่ ไม่ทำยาเนี่ย
ได้
เออ
แทบยาเลยนะเนี่ย
ฮืด
นี่
พอเห็นในไทยบ้านก็ค่อยเขาเอ็ดนะเขาซอยซอยแล้วเขาตากอันนี้
<laughs>
ซอยซอยเธอตอนน้อยๆแฮะ
พืชเลย
อ๋อ
แล้วเขาต้าแล้วเอามาเซอร์นี่มันง่าย
อ๋อ
เขาเอ็ดแน่นได้เขามีเอ็ดเป็นเบอร์แบบนี้
เบิร์ดก็ได้กัน
เขาเอามาเป็นเบอร์แล้วเขาซอยซอยซอยเพื่อมันแลบๆมันดิแล้วเขามาเซอร์โลดสบาย
อ๋อ อ๋อ
เฮาเฮาก็บ่
ไป
บ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็
ไปถามคอยคอ
ซื้อซอยเพิ่น
คอยจะ คอให้ลูกเรา
เล็กน้อยแล้วก็เอาขนมให้เพิ่น
เคยสูบเป็นดอยยาเนาะ
แล้วก็เอาเครื่องนุ่งให้เพิ่นเนาะ
เออเคย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเครื่องนุ่งเพิ่นว่า
คอยไปเยอะ เอาหาลงมาแล้วก็ชุบ
เอาให้ชุดก่อนแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นเอาให้ลูกไผเพิ่นเนาะเฮาก็เอาเอาให้
เออ
อ่าขอบเจออะไรยาเอ้ย
ใหม่อีก
เออไปดูแม่
ขอไปคอยมา
เออ
ไปเมืองคำในลายลูกเอ้ยไป
โดยจะจะยาคือกันแข็งแห้งอยากอ่ะ
เออยาคือกันนั่นแล้วยากัน
ก็เจ็บหนึ่ง
เออ
อ่า
ย่างตลอด
เออ
เที่ยวกันไหนไหนเที่ยว
ว่าลูก
ไหน
โทรศัพท์ตายแล้วยาเออ
ซับตายแล้วมันเฟแล้วซับนะ
เผแล้ว
ทางทับเลย
เจ้าเอาไปเอาไปแลกพวกพวกขี่รถจักรอะไรได้แต่หมออันนั้นอันหนึ่งอะ
<laughs>
พวกขี่รถจักรอะไรอย่าง
กันไหนล่ะกันไหน
เออแบ็คมันเราทำไม่ได้จัก
ชั่วกันไหน
ไม่ได้
ไปทิมอยู่เฉยแล้ว
มันเฟแล้วซับเนี่ย
จักทิมอยู่เฉยแล้วยาเอ้ย
จะไปแลกอ่ะอะ
และดอกระเบิด
อ่ะแลกพวกรถจักรอะไรได้กระสามอันหนึ่ง
ก็ไอ้ระเบิดนะ
<laughs> มันเฟแล้ว
โบยาไปหอดบ้านชะมูนแน่
<laughs>
ไหนไปไหนย้ายไปไหน
เพิ่น
ไหน
อ่าหลอกขายเครื่องท่านผู้ชม
ไปไปตะวิ
อ่าคลิปก็จบเพียงเท่านี้ก็ได้ท่านผู้ชม
ไอ้ยังไงช่วยคุณนายตัวว่าเบิดเลยเนี่ย
มีเห็นซ้ำ
ขอบใจหลายที่เข้ามาชม อ่าเจอกันคลิปหน้าบาย